Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเมนูซะดะอฺครับ รายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะฮะวันนี้ก็พบกับเรา2คนอีกเช่นเคยครับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นนะครับก็ได้เวลามาพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง yateemtv ทีวีศรัทธาชนแห่งนี้นะครับกับเรา2คนนะครับเอาละครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงรายการเมนูซะดะอฺแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มรายการเมนูซะดะอฺจนถึงท้ายรายการเมนูซะดะอฺก็
ครับ
มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะจากอันอามีนที่มอบให้กับท่านผู้ชมแฟนๆรายการเมนูซะดะอฺทุกท่านเลยนะครับกับ ที่ลับมีดอันนี้นะครับในราคาลดพิเศษเฉพาะช่วงเวลาของรายการเมนูซะดะอฺนี้เท่านั้นนะครับถ้าโทรไปในช่วงเวลานี้ก็จะได้รับราคาลดพิเศษนะครับเหลือแค่900 บาทเท่านั้นนะครับได้รับไปเลยนะครับถึง5อัน5ชิ้นด้วยกันนะครับส่งให้กับท่านผู้ชมถึงที่บ้านเลยนะครับกติกาง่ายๆอย่างที่บอกครับกดโทรเข้าไปเพื่อโชว์เบอร์ภายในช่วงเวลาของรายการเมนูซะดะอฺนี้นะฮะที่เบอร์นะครับเชฟ
ครับที่ call center นะครับ 0911080035 นะครับแค่ ยิงเข้าไปเฉยๆนะครับไม่ต้องรอจนกว่าจะมีคนรับนะครับ
กดเข้าไปเพื่อโชว์เบอร์หลายๆท่านที่ถนัดนะโทรไปโชว์เบอร์นะฮะก็จะได้รับสิทธิ์
ครับ
ในการซื้อที่ลับมีดนี้ในราคาโปรโมชั่นพิเศษแล้วนะครับถ้าโทรไปหลังรายการเมนูซะดะอฺนี่ก็จะเป็นราคาปกติทันทีเลยนะฮะเอาละครับกลับมา
ครับ
เข้าสู่เมนูที่เราจะนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ดีกว่าเชฟวันนี้เป็นเมนูสำหรับใครที่ไม่กินเส้นแนะนำเมนูในวันนี้เลยนะฮะรับรองว่ากินเส้นแน่นอนหมดจานแน่นอนใช่ไหมเชฟ
ครับ ครับ
วันนี้เป็นเส้นจากไหนครับเชฟขนมจีนหรือเปล่า
เป็นเส้นสปาเกตตี้ครับ
เป็นเส้นสปาเกตตี้นะฮะวันนี้เส้นสปาเกตตี้เชฟจะเอามาทำอะไรครับ
ครับเมนูวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าสปาเกตตี้ไข่กุ้งครับ
สปาเกตตี้ไข่กุ้ง
ครับ
จริงๆปกติไข่กุ้งนี่จะไปเจอในเขาเรียกซูชิเป็นอาหารญี่ปุ่นอะไรซะมากกว่าใช่ไหมเชฟแต่ไม่เคยเจอนะสปาเกตตี้แล้วก็มารวมกับ
ซูชิ ครับ
ไข่กุ้งเชฟทานแบบต้องจิ้มวาซาบิอะไรด้วยป่ะ
ครับ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะฮะเป็นรสชาติความอร่อยของเมนูนี้เลยนะฮะเอาละครับฉะนั้นเด็กๆวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับอยากจะทำเมนูดีๆเมนูอร่อยให้กับผู้ปกครองนะครับคุณพ่อคุณแม่ได้ทานกันก็ต้องติดตามรายการเมนูซะดะในวันนี้ในช่วงของเปิดครัวซะดะเจอกันแน่ครับกับเมนูสปาเกตตี้ไข่กุ้งแต่ช่วงนี้ไปชมสกู๊ปดีๆจากทางรายการก่อนครับ
ครับ ครับ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah, it prays to Allah, and like the flavor of the blue sky and the bubble gum won't last. We've got to thank Allah before our chances go past.
สตรอเบอรี่เป็นสกุลไม้ดอกในวงกุหลาบ
I don't be a grown-up like the grown-ups I have seen, 'cause the grown-ups I have seen don't seem to have much fun.
ผลสามารถรับ ประทานได้ สตรอเบอรี่ที่ นิยมปลูกมากในปัจจุบัน คือ สตรอเบอรี่สวน
They don't get down on the floor enough to pray or play with toys. When I'm
ผลของสตรอเบอรี่มีรสชาติหลากหลายขึ้น
I won't want to be one.
อยู่กับสาย พันธุ์
Now if I
มีตั้งแต่รสหวานจนถึงเปรี้ยว
lived time of the Prophet, I know that he would be different.
สตรอเบอรี่มีประโยชน์
I just know he'd find the time, and I would make him something special like
ช่วยดูแล สายตา โดยสตรอเบอรี่มีสารต้านอนุมูลอิสระ
paper planes or something. I could race those planes with him or get a camelback ride.
เช่นวิตามินซี กรดฟีนอลิก และกรดอะลิ ซิก
The blue sky is
ที่ช่วยชะลอปัญหาเกี่ยวกับดวงตา ที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระ และการขาดสารอาหารบางชนิด และยังมีโพแทสเซียม ซึ่งช่วยปรับความดันในตาให้เป็นปกติอีกด้วย
Thank Allah before our chances go past. I'd like to write a promise.
นอกจากนี้ สตรอเบอรี่ยังช่วยป้องกันโรคข้ออักเสบ โรคเกาต์ โรคมะเร็ง
You won't get really mad and you'll be patient like the prophet.
ช่วยส่ง เสริมการทำงานของสมอง
I really love my promise.
ลด ความดันโลหิต
How about
ลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย
you?
และช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง สำหรับการเลือกสตรอเบอรี่มารับประทาน ให้เลือกผลที่มีสีจัด ถ้ามีก้านและขั้วติดอยู่กับผลด้วยยิ่งดี ผลเล็กมีรสหวาน และมีรสผสมผสานที่ดีกว่าผลใหญ่ อย่าเลือกผลที่นุ่ม ผิวแตก และควรรับประทานโดยเร็ว เพราะสตรอเบอรี่เป็นผลไม้อายุสั้น ช้ำง่าย
Dish of applesauce, then tumble in the yard.
สตรอเบอรี่นอกจากจะนิยมมารับประทานแบบสดๆแล้ว ยังมักจะถูกนำไปทำอาหารต่างๆอีกด้วย เช่น ไอศกรีม ขนมอบแห้ง เค้ก หรือเครื่องดื่มค่ะ
Of the blue sky and the bubble gum won't last. We've got to thank Allah before our chances go past. We've got to thank Allah before our chances go past.
มะเดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนปะมาเยี่ยมที่บ้านช่วยทำอาหารเลี้ยงหน่อยสิ
ฮะ จะมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านเราเหรอ ป๊าไทยเชฟหมด
ไม่ต้องห่วงเพราะตอนนี้ไทยเชฟสามารถสั่งซื้อได้ทางเซเว่นแคตตาล็อกร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำเทสโก้โลตัสและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่าน
เตรียมพบกับมหกรรมฮาลาลกรุงเทพยิ่งใหญ่แห่งปี ช็อป ชิม ชิล กับหลากหลายสินค้าฮาลาลชั้นนำทั่วประเทศ ต้อนรับอาเซียนสนุกแบบฮาลาลสำหรับคุณหนูๆและทุกคนในครอบครัวใน
Halal Bangkok 2014 ASEAN Integration.
18 19 20 เมษายน 2557 ณ ลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก สอบถามรายละเอียดจองร้านค้า 082 546 9430 และ 082 546 9431
จะภูมิใจแค่ไหน ถ้าลูกของเราใส่ใจต่อการเรียนรู้อิสลาม แท็บเล็ต สื่อการเรียนรู้ที่มีทั้งดูอา การฝึกอ่าน ยาตีมทีวีเสนอขายแท็บเล็ตเพื่อการเรียนรู้ดูอาในชีวิตประจำวัน ราคาเพียง 350 บาท ซื้อ 3 เครื่อง 1,000 บาท กุรอานยุสอัมมาทั้งยุส เครื่องละ 380 บาท ดูอาการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ราคา 550 บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ยาตีมทีวี 02 530 3199
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ
ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้ได้เมนูแล้วนะฮะที่จะ ทำกันในวันนี้นะเป็นเมนู ญี่ปุ่นไหมเชฟหรือว่าจะเป็นยุโรป
ก็ผสมยุโรปกับญี่ปุ่นผสมกัน
เป็นเมนูลูกครึ่งนะฮะก็นำเส้นสปาเกตตี้มานะครับมาผสมรวมกับ
ครับ ครับ
มีสาหร่ายด้วยไข่กุ้งด้วยนะครับได้มาเป็นเมนูสปาเกตตี้ไข่กุ้ง
ครับ
รับรองเป็นเมนูที่น่าสนใจแล้วก็รสชาตินี่ต้องไม่ผิดหวังแน่เลยนะเชฟเอาละครับก่อนอื่นครับที่เราจะมารู้ถึงเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบรวมไปถึงขั้นตอนการทำนะครับเราก็มาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆจากอันอามีนะฮะที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมแฟนๆรายการเมนูซะดะนะฮะกับที่ลับมีดอันนี้เลยหยิบมาให้ดูนะฮะ
ครับ
ลดราคานะฮะเหลือ900
ครับ
บาทเท่านั้นนะครับได้รับไปเลยนะครับถึง5ชิ้นนะครับจะเอาไปฝากใครก็ได้นะฮะกติกาง่ายๆโทรไปที่เบอร์ call center ของอันอามีนครับกดไปเพื่อโชว์เบอร์นะครับรับสิทธิ์ ที่ในการซื้อที่ลับมีดนี้ในราคาเพียงแค่900 บาทนะฮะกด ไปที่เบอร์ไหนเชฟ
ครับที่ call center นะครับ 0911080035 ครับ
ครับผมก็ท่านผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ ซื้อที่ลับมีดในราคาโปรโมชั่นนี้ทันทีนะครับเฉพาะในช่วงเวลาออกอากาศของรายการเมนูซะดะนี้เท่านั้นนะครับถ้าโทรไปหลังรายการเมนูซะดะนะฮะโทรไปในช่วงของรายการจับข่าวคุยนี่ก็ไม่ใช่นะฮะก็ไม่ได้นะฮะก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งทันทีนะฮะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ราคาโปรโมชั่นก็โทรไปในช่วงของรายการเมนูซะดะนี้ได้เลยนะครับเอาละครับเชฟสปาเกตตี้ไข่กุ้งเครื่องปรุงและวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ครับ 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 ครับก็จะมี เส้นสปาเกตตี้นะครับอันนี้ต้มสุกแล้วนะครับ
อือฮึครับผม
เราก็จะมีสาหร่ายไข่กุ้งเนยละลาย ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มายองเนสนะครับ แล้วก็ส่วนผสมในการต้มเส้นสปาเกตตี้ก็จะมีน้ำเปล่านะครับแล้วก็น้ำมันพืชนิดหน่อยแล้วก็เกลือป่นนะครับ
Oh, the moon has come, the day is done, the night has covered up the sun. I have stood so often before you to pray, but I wonder, Allah, tell me, what did I do today? Did I remember the words of Al-Fatiha? Did I take time to thank you for all that I have? Did I call on you to guide my way? Tell me, what did I do today?
เอาละครับและนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดของเมนูสปาเกตตี้ไข่กุ้งในวันนี้ครับเอาละครับทีนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับว่าเครื่องปรุงและวัตถุดิบของเมนูนี้มีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ขั้นตอนการทำนะฮะแล้วก็เชื่อว่า ไม่ยากใช่ไหมเชฟเชฟบอกว่าเมนูนี้ง่ายมากๆเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับก็ไม่ต้องขึ้นความร้อนไว้นอกจากเส้นสปาเกตตี้เท่านั้นเองที่จะต้องต้มนะครับ
เห็นเชฟบอกว่าเมื่อตอนที่แนะนำวัตถุดิบนะฮะเห็นบอกว่าการต้มเส้นสปาเกตตี้มีน้ำเปล่า น้ำมันแล้วก็มีเกลือด้วยฮะ
ครับ
ยังไงครับเพื่อจะเอารสชาติความเค็มของเกลือนะหรือว่ายังไง
ไม่ครับจริงๆแล้วก็ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะครับเอามาคลุกกันข้างนอกก็ได้นะครับก็ต้มให้เขาสุกแล้วก็เอาน้ำมันเทใส่เกลือใส่ก็คลุกๆให้เข้ากันเพื่อให้เส้นไม่ติดกันเท่านั้นเองครับ
อ๋อคือใส่เกลือนี่เพื่อที่จะให้เส้นเขาสวย
ใช่ครับจะไม่ให้ติดกันครับ
ไม่ให้เส้นเขาติดกันนะฮะอ๋อตอนแรกผมนึกว่าใส่เกลือไปเพื่อจะเพิ่มรสชาติให้กับเส้นสปาเกตตี้นะฮะ
อ๋อ ครับ
จริงๆไม่ใช่นะฮะ
ครับ
วันนี้ผมก็ เพิ่งจะรู้นะเชฟ
จะต้มกับ ครับจะต้มกับน้ำเปล่าเฉยๆก็ได้นะครับ
ปกติผมก็ต้มกับน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละแล้วก็ขึ้นมาถ้ายังไม่ทำเลยก็อาจจะมีคลุกกับน้ำมันบ้างนะฮะแต่นี่เชฟบอกใส่เกลือไปด้วยก็ได้ใส่เยอะไหมสมมติ
ครับ ครับ ก็ ใช่สำหรับ ร้านอาหารนะครับหรือว่า ภัตตาคารต่างๆเนี่ยครับที่จะต้องต้มเส้นเอาไว้เยอะๆเพื่อที่จะเตรียมขายก็ต้องแช่ตู้เย็นเอาไว้อย่างเงี้ยครับก็ ต้มแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เส้นเขาไม่ติดมันพอต้มเสร็จแล้วก็เอามาคลุกน้ำมันพืชอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็
อืม
แบ่งเป็นชุดๆแล้วก็ใส่แช่ตู้เย็นเอาไว้
อืมครับถ้าจะใส่เกลือต้มต้องใส่เกลือเยอะไหมเชฟ
แค่1ช้อนชา
ประมาณ1ช้อนตามหม้อหนึ่งนะอ๋อก็ไม่เยอะนะฮะอีกหนึ่งเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะฮะที่นำมาฝากนำมาแบ่งปันกันนะฮะเอาละครับเชฟผมอยากจะรู้ถึงขั้นตอนการทำนะเชฟพูดกันซะยาวเลยนะวันนี้
ครับ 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 ครับ
<laughs> เชิญครับบิสมิลลาห์
ครับขั้นตอนนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็นำ มายองเนสนะครับลงมาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะคลุกนะครับ
อืม มายองเนสนี่อันนี้ประมาณ1เสิร์ฟใช่ไหมเชฟ
ครับ เนยละลายนะครับมายองเนสก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเนยก็1ช้อนชานะครับ
เนย
แล้วก็
อืม เนยละลายนี่เป็นเนยเค็มหรือว่าเนยจืดนะเนยเค็มนะฮะ
เนยเค็มครับ แล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นเลยนะฮะซีอิ๊วญี่ปุ่นนี่ใช่ซีอิ๊วที่ทานกับวาซาบิอะไรใช่ไหมเชฟ
ครับ ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เลยนะฮะ
ครับแล้วก็
ซีอิ๊วญี่ปุ่นนี่
คนให้เข้ากัน
แค่ไหนครับเชฟ
ครึ่งช้อนชานะครับ
ซีอิ๊วญี่ปุ่นประมาณครึ่งช้อนชาเท่านั้นนะฮะ
ครับ แล้วก็ไข่กุ้งนะครับใส่ลงไป
ไข่กุ้งนะฮะใส่ไปเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ทานเหมือนซูชิเลยใช่ไหมเชฟไข่กุ้งก็ทานสดๆแบบนี้เลยนะฮะ
คล้ายๆกัน ครับ ก็นำคลุกเคล้านะครับให้เข้ากัน นะครับพอเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับเราก็นำเส้นสปาเกตตี้ที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับ เอาลงมาคลุกเคล้ากันเลยนะครับ
อืม
นี่นะครับ
เอาละครับ
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับเชฟแค่นี้เองนะ
เสร็จแล้วครับ ครับ
ได้มาแล้วนะครับหนึ่งเมนูที่เชฟนำมาฝากในวันนี้
ใช่ครับ ง่ายไหมครับ
ง่ายกว่าที่คิดมากเลยนะครับเชฟ ซึ่งขั้นตอนของวิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับปรุงรสด้วยกับตัวซอสญี่ปุ่นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใส่ตัวไข่กุ้งนี่ทำเองที่บ้าน
ครับ ใช่ครับ
จะใส่เยอะๆเลยก็ได้นะปกติไข่กุ้งนี่ก็มีราคาแพงเหมือนกันใช่ไหมเชฟแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมนำไข่กุ้งมาทำในเมนูอาหารแนะนำควรจะเลือกไข่กุ้งที่ค่อนข้างที่จะสดใช่ไหมเชฟเพราะเวลาเราทานนี่เราทานกันสดๆเลยนะต้องได้เป็นไข่กุ้งที่สดๆแช่เย็นมาอย่างดีนะถ้าไข่กุ้งไว้ข้างนอกนานๆเนี่ยอาจจะเสียได้ใช่ไหมเชฟไม่แนะนำให้นำมาทานใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับไข่กุ้งถ้าเกิดเป็นไข่กุ้งเก่านี่ก็จะเขาจะมีกลิ่นนะครับก็จะไม่น่ารับประทานอะไรนะครับ
เอาละครับเชฟ ทีนี้เมนูแบบนี้จะทำยังไงต่อเชฟเชฟบอกเสร็จแล้ว
ครับก็เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยครับ
แต่เห็นมีสาหร่ายนี่เชฟยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย
ครับยังครับไปใช้ตอนจัดจานครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่ตอนจัดจานนะครับอ๋อเอาละครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้สักครู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาจัดจานกันครับเอาละครับทีนี้เราก็เคลียร์ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาพร้อมในการจัดจานนะครับวันนี้เชิญเชฟเลยครับ นี่เชฟเตรียมชามมาเป็นสีดำนะฮะเชฟ
ครับ
ดูเข้มขรึมเลยนะฮะ น่าทานนะเชฟ ม้วนแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสาหร่าย
อ๋อสาหร่ายที่ เชฟบอกใช้ในตอน ในการตกแต่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ซอยไปโรยๆแบบนี้นะฮะ เขาบอกเมนูอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นเมนูที่ มีศิลปะใช่ไหมเชฟ
ครับ
เพิ่มมูลค่าด้วยกับศิลปะ
ครับ
เรียกว่าเมนูจานหนึ่งถ้าไปทานตามภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นนี่หลายตังค์เลยนะเชฟเมนูแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วมาคำนวณค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับวัตถุดิบที่มาปรุงอาหารแล้วจริงๆแล้วไม่แพงเลยใช่ไหมเชฟ
ครับ ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำกันได้นะครับและนี่ก็คือ ผลงานและหน้าตานะฮะของเมนูสปาเกตตี้ไข่กุ้งในวันนี้นะครับเรียกว่าสวยงามนะครับแล้วก็เขาเรียกมีศิลปะในเมนูอาหารทำให้อาหารของเรานั้นน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงหน้าครับช่วงสะดะชวนชิมนะฮะเราก็จะได้มาชิมกับเมนูจานนี้ครับว่ารสชาติจะออกมายังไงครับ
ครับ
Though I bow to you with my face in the dust, Subhana Rabbi Alana. Did I turn to you and did I obey? Oh Allah, tell me, what did I do today? Did I use my time? Did I use my mind? If I search my heart, what will I find? The light of your guidance is a glimmering ray. Tell me, what did I do today? Oh Allah. What did I do today? What did I do today? What did I do today?
คุณเคยคิดไหมว่าจะดีแค่ไหน ถ้าความอร่อย รอยยิ้ม และความสุข สามารถส่งผ่านถึงใครๆอีกหลายๆคนได้ วันนี้ทุกครั้งที่คุณซื้อ คือทุกครั้งที่คุณได้ให้ ให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์ ตรา รอบีอะห์ร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน เติมรอยยิ้มอิ่มความสุข สู่สังคมร่วมกันตลอดไป สนใจร่วมธุรกิจหรือสั่งซื้อโทร 081-848-1018
คุณรู้สึกยุ่งยากไหมเมื่อต้องใช้กระทะในการประกอบอาหารหลายใบที่ไม่ถูกใจกับหลากหลายเมนูถูกใจของคุณเราขอนำเสนอสิ่งที่สะดวกรวดเร็วทันใจด้วยกระทะไฟฟ้าเกาหลีจินจูไม่ว่าจะเป็นผัดต้มอุ่นตุ๋นลวกทอดนึ่งอบย่างด้วยความสามารถ9 in 1 ในกระทะใบเดียวบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆทุกเมนูถูกใจด้วยกระทะไฟฟ้าเกาหลีจินจูในราคาที่คุณถูกใจเพียง 1,900 บาท ยังครับยังไม่ขายเราขายให้คุณในราคาที่คุณถูกใจกว่าเพียง 1,490 บาทเท่านั้น โทรเลย 02 530 3199
แม่บ้านอย่างเราถูกใจเลยค่ะ
คุณเบื่อหรือไม่ที่จะเข้าครัวเพราะต้องหั่นจัดเตรียมผักและผลไม้ให้เป็นชิ้นสวยงามแบบพิถีพิถันต่อไปนี้ปัญหาของคุณจะหมดไปอันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรงขอเสนอ Genius Nicer Dicer Plus สุดยอดเครื่องหั่นผักผลไม้ได้หลากหลายตามความต้องการในพริบตาสะดวกปลอดภัยรวดเร็วกว่าการหั่นด้วยมีดถึง10เท่าเพียงคุณวางผักผลไม้ชีสหรือเต้าหู้ลงไปและออกแรงกดเพียงเล็กน้อยคุณจะเห็นความสวยงามกับผักผลไม้ของคุณที่เป็นชิ้นมีความพิถีพิถันลงตัวสวยงาม Genius Nicer Dicer Plus มาพร้อมกับอุปกรณ์วัสดุชั้นดีถึง10ชิ้นชุดกล่องพร้อมที่กดสับถูกออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญเพียงแค่วางผักผลไม้ของคุณและกดสับคุณจะเห็นความสวยงามของผักผลไม้ที่อยู่ภายในกล่องสวยงามไม่เลอะเทอะกระจัดกระจายไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งหอมแดงมะเขือเทศหรือสิ่งที่คุณต้องการและคุณยังสามารถเลือกสับแบบลูกเต๋าเล็กหรือใหญ่ได้ตามขนาดแม่พิมพ์แม่พิมพ์ถูกออกแบบมาให้ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย Genius Nicer Dicer Plus มาพร้อมกับส่วนประกอบแม่พิมพ์ฝากดถึง10ชิ้นบานพับถูกออกแบบให้กดคล่องสะดวกและปุ่มกดเศษผักผลไม้ที่ติดแม่พิมพ์ทำให้คุณปลอดภัยไม่ว่าจะสับเล็กสับใหญ่สับทางยาวไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเพราะมีแม่พิมพ์ในชุดมาให้คุณถึง4แบบยังไม่พอในชุดยังมีที่ปอกเปลือกผลไม้ได้อย่างง่ายดายและชุดสไลด์ผักผลไม้ชีสให้เป็นเส้นสวยงาม Genius Nicer Dicer Plus อุปกรณ์ที่จะทำให้คุณมีความสุขและสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นจากราคา 1,500 บาทเราขายเพียง 1,200 บาทเท่านั้นโทรด่วนที่อันอามีนคอลเซ็นเตอร์ 091-108-0035 091-108-0035 อันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง
ช่วงซะดะอ์ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น หนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอร์ บรรเทาอาการนอนกรน
กลับเข้าสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับ วันนี้เราได้เมนูลูกครึ่งมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับ เป็นครึ่งญี่ปุ่นกับครึ่งยุโรปนะฮะ ได้ออกมาเป็นเมนูนี้ครับ เมนูอะไรเชฟ
สปาเกตตี้ ไข่กุ้งครับ
สปาเกตตี้ไข่กุ้งนะฮะเสิร์ฟแบบเย็นๆแบบนี้เลยนะฮะตามสไตล์อาหารญี่ปุ่นนะฮะได้
ครับ
ตัวรสชาติแน่นอนต้องเป็นรสชาติของไข่กุ้งนะฮะแล้วก็เชฟเสริมเข้ามานั่นก็คือจะเป็น สาหร่ายที่ใช้ตกแต่งข้างบนนะฮะสาหร่ายนี่จริงๆแล้วจะคลุกไปเลยก็ได้ใช่ไหมเชฟหรือว่าจะใช้ตกแต่งแบบนี้ก็ได้
ครับ
หรือว่าจะเอาไว้ วางไว้ข้างจานทานคู่กันก็ได้ใช่ไหมเชฟเอาละครับทีนี้ผมก็อยากจะรู้รสชาติแล้วนะครับว่า
ครับ
สปาเกตตี้ไข่กุ้งเนี่ยรสชาติเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าตัวไข่กุ้งนี่มา เน้นๆเลยนะเชฟผมขอตัวยอดเลยแล้วกันนะ เชิญเชฟครับ เชฟจะแบ่งไข่กุ้งที่ผมไหม
เอาเลยครับ
ตัวเส้นเขาก็จะมีไข่กุ้งนี่เต็มไปหมดเลยนะเชฟเอาละครับขออนุญาตนะครับบิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับเชฟ ต้องขอบคุณเชฟนะครับที่มีเมนูแปลกๆแบบนี้มาฝากให้กันเป็นประจำเลยนะครับรสชาตินี้ต้องบอกว่าเป็นรสชาติ หวานหวานในส่วนน่าจะเป็นของมายองเนสใช่ไหมเชฟจะหวานแล้วก็มันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตัวไข่กุ้งเขาจะมีเวลาทานไปก็สนุกปากเชฟทานไปจะกัดแปะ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 นะฮะแล้วก็จะได้รสชาติอีกหนึ่งรสชาตินั่นก็คือจะเป็นรสชาติออกเค็มๆนะฮะซึ่งพอมาเจอกับความหวานของตัวมายองเนสก็อร่อยเลยนะครับจะเป็นตัวความเค็มมาจากตัวซอสญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเชฟผสม
ครับ ครับ
คลุกเคล้าไปลงไปด้วยนะครับก็ถือเป็นเมนูที่น่าสนใจนะฮะอีกหนึ่งเมนูอร่อยเลยนะฮะเชฟที่เชฟทำมาในวันนี้นะครับเป็นไงครับเชฟสำหรับเมนูในวันนี้ฮะ
ครับ ครับก็ ลองทำทานดูนะครับอาจจะเพิ่มเป็นเนื้อสัตว์เข้าไปก็ได้นะครับเป็น เนื้อปลาทูน่าหรือว่าเนื้อปูก็ได้ครับ
ถ้าเพิ่มเนื้อไปก็น่าสนใจ
ครับ
อีกหนึ่งเมนูนะฮะแต่ผมว่าใส่เป็น ไข่กุ้งอย่างเดียวนี่ก็โอเคนะครับเชฟเวลาทานไปจะ
ครับ
ได้
กรุบกรุบ
จะกรุบๆจะเป๊ะๆในส่วนของไข่กุ้งนะฮะแล้วก็จะได้รสชาติจะเป็นความหวานที่เขาจะนำมาก่อนนะครับหวานมันนะฮะแล้วก็จะมารสชาติด้วยกับซอสญี่ปุ่นจะเค็มๆเรียกว่ารสชาติตัดกันได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะเอาละครับอีกหนึ่งเมนูที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องไปหาทานที่ไหนนะฮะท่านผู้ชมอยู่ในครัวที่บ้านก็สามารถลองทำกันดูได้นะครับก่อนที่จะหมดช่วงเวลาของรายการเมนูซะดะนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับหรือว่าสนใจที่จะสั่งซื้อที่ลับมีดอันนี้นะครับในราคาลดพิเศษก็ยังโทรได้นะครับในช่วงของรายการเมนูซะดะนี้เขาลดพิเศษเหลือแค่900
ครับ ครับ
บาทเท่านั้นนะครับได้รับไปเลยนะครับถึง5 อัน 5 ชิ้นด้วยกันนะครับจะส่งให้กับท่านผู้ชมถึงที่บ้านเลยนะฮะเพียงแค่ท่านผู้ชมโทรไปที่เบอร์ Call Center ของอันอามีนะฮะภายในช่วงเวลาของรายการเมนูซะดะนะฮะเบอร์นี้เชฟรู้จักดีนะเบอร์อะไรนะครับเชฟ
ครับ 0911080035 ครับ
ครับผมท่านผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ซื้อในราคาโปรโมชั่นนี้ทันทีนะครับก็โทรกันไปได้เลยนะครับ
ครับ
0911080035 ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับกับงานแรลลี่ศรัทธาชน 2014 ซึ่งจะมีขึ้นอีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว
ครับ
นะฮะงานเขาจะมีขึ้นวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับเส้นทางก็จะเริ่มตั้งแต่มัสยิดดารุนเอียซานนะครับซอยหทัยราษฎร์ 50 นะครับผ่านเส้นทางไปเรื่อยๆเลยไปที่เขาใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็มาเข้าเส้นชัยนะครับสิ้นสุดกันที่เขาใหญ่เที่ยงนะฮะระหว่างเส้นทางก็จะมีกิจกรรมมากมายให้เราได้ร่วมสนุกนะฮะเป็นการพักผ่อนกับครอบครัวด้วยแล้วก็ได้มาสนุกสนานกับกิจกรรมนะฮะที่มีขึ้นในการ แรลลี่ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมภายในครั้งนี้นะครับแล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับเพราะในการจัดแรลลี่ในครั้งนี้เขาก็จะหาทุนเพื่อที่จะไป สร้างค่ายอบรมเยาวชนภาคฤดูร้อนประจำปีนี้นะครับของมูลนิธิศรัทธาชนนะครับเรียกว่าได้สนุกสนานเพลิดเพลินพักผ่อนนะฮะแล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรไปจองกันได้เลยว่าเขารับจำนวนจำกัดนะฮะก็โทรไปได้ที่เบอร์ครับ 029343495 เป็นเบอร์ของมูลนิธิศรัทธาชนนะครับค่าสมัครเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับรถต่อรถ 1 คันนะครับแล้วก็มีอาหารเลี้ยง 3 มื้อมีเสื้อให้ด้วยอีก 2 ตัวนะครับท่านผู้ชมก็โทรไปสอบถามแล้วก็ไปจองกันได้เลยนะครับที่มูลนิธิศรัทธาชนครับ 029343495 ครับเอาละครับเรามาถึงช่วงนี้รายการเมนูซะดะนะครับก็ต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนรายการที่มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟผัดทอดหมักยำทำได้หลายเมนูและตอนนี้เขาก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆมาอีกมากมายนะครับให้ท่านผู้ชมซื้อติดครัวกันไว้ได้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเซเว่นแคตตาล็อกนะครับแล้วก็ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับรวมไปถึงที่เทสโก้โลตัสแล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็โทรไปติดต่อสอบถามกันดูได้ครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟครับ
ครับและขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้เอื้อเฟื้อครัวสวยๆให้เราครับ
ครับผมและขอขอบคุณกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรดมอสนะครับด้วยพลังจากสารสกัดจากธรรมชาติถึง 9 ชนิดหนึ่งในนั้นก็มีฮับปะตุสซาดะรวมอยู่ด้วยนะครับนอกจากเราจะเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็เสริมในส่วนนี้ครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรดมอสครับ
ครับและขอบคุณผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์รอบีอานะครับเป็นผลิตภัณฑ์จำพวกไก่เชียงไก่ยอแล้วก็ไส้กรอกต่างๆครับ
ครับผมและขอขอบคุณท่านผู้ชมแฟนๆรายการทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการแล้วก็ส่งกำลังใจกันเข้ามานะครับเจอกันข้างนอกก็เข้ามาทักทายเข้ามาสลามกันก็ยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับเวลา
ครับ
ท่านผู้ชมเข้ามาทักก็รู้สึกมีความสุขนะฮะรู้สึกมีกำลังใจนะครับที่เราทำรายการแล้วก็ท่านผู้ชมรับชมแล้วก็หลายๆท่านก็บอกว่าได้ลองเอาเมนูนั้นไปทำเมนูนี้ไปทำก็ทำดุลละเลยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจกลับไปให้ยังท่านผู้ชมนะครับให้ได้ลองพัฒนาฝีมือในการเข้าครัวนะครับการปรุงอาหารทำเมนูอร่อยได้ทานกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมได้ ทำอาหารเมนูดีๆเมนูแปลกๆใหม่ๆอย่าลืมที่จะลองแบ่งให้เพื่อนบ้านรอบข้างได้ลองชิมกันบ้างนะครับหรือว่าจะทำไปให้เด็กกำพร้าได้ลองทานนะครับก็เป็นการช่วยเหลือสังคมเราให้สังคมเรานั้นเข้มแข็งแล้วก็สร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้นภายในสังคมเราด้วยนะครับก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะขอบคุณต่อพระองค์ อัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีให้กับเรานะครับปัจจัยอย่างที่ดีอาหารที่ดีที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารนะฮะได้ทานกันพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวก็อย่าลืมที่จะขอบคุณต่อพระองค์นะครับแล้วก็ไม่ลืมความเมตตาความโปรดปรานที่พระองค์ทรงประทานให้นะครับเอาละครับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรายการเราได้เป็นประจำนะครับทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. You always talking about it. I guess doing good thing is a habit. Everybody has known what you did, just giving one, but you're telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did, just giving one, but you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did.